สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับ กับจ่าหนก Channel เช่นเคยครับ ช่องที่จะนำพาทุกท่านมาพบกับสาระดีๆครับเกี่ยวกับการเลี้ยงม้า การฝึกม้าขี่ม้าต่างๆนะครับ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ กดไลค์กดแชร์พิมพ์คำข้อความนะครับเป็นกำลังและแรงใจให้กับผม กับทีมงานจ่าหนกเป็นอย่างดีครับ จ่าหนกนะครับคลิปนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่ ฟาร์มเช่นเคยครับ อำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีฟาร์มของจ่าหนกนะครับ วันอาทิตย์ นะครับที่26 25นะครับที่25 มกรานะครับก็หลายท่านโทรมาอยากจะให้ ผมถ่ายรูปนะครับถ่ายวิดีโอส่งให้เพื่อจะ ขอแบ่งปัน นะครับคลิปนี้ก็เลย นำ แม่วาสนา นะครับมา เป็น ต้นแบบ ให้ทุกท่านได้รับชม แล้วก็เผื่อมีท่านใดที่สนใจ อยากจะแบ่งปัน ไปเลี้ยง กันเราก็ ยินดีนะครับ วาสนานะครับเป็น ม้า เพ้นนะครับเพ้นฮอต ก็คือม้าด่าง นะครับกับความสูงอยู่ที่136เซนติเมตร นะครับ136เซนติเมตร นี่ครับ วาสนา ขาสี่ข้างใส่ถุงเท้านะครับใส่ถุงเท้า โคนหางขาว ครับโคนหางขาว สถานะตอนนี้นะครับก็คือท้องแรกนะครับท้องแรก นี่ครับ ท้อง ประมาณ5 เดือนนะครับเข้า5 เดือนเดือนที่5นะครับ นี่ ท้องกำลังโตนะครับท้องกำลังโต นะครับ ท้องกับพ่อม้า เจ้าพ่อม้าลมหนาวนะครับของ มีดีฟาร์มนะครับ สกล นครพนม นะครับ พ่อม้า156 57นะครับเป็นม้าเพ้นเหมือนกันคิดว่าลูกที่ออกมานะครับลูกที่ออกมาก็ คงจะเป็นด่าง 100% นะครับด่าง 100% เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าจะไล่ สายเลือดนะครับให้ฟัง ก็คือ ไอ้เจ้าวาสนานะครับ เป็นม้าท้องแรกนะครับม้าท้องแรก ม้าท้องแรก ก็เป็นคลิปที่ถ่ายแล้วก็ พูดคุยนะครับเป็นสาระ ให้ทุกท่านนะครับได้ มี คิดตามนะครับแล้วก็ใช้ หลักการและเหตุผลนะครับลองคิดวิเคราะห์ดูนะครับเดี๋ยวจะไล่ก่อนนะครับช่วงท้ายเดี๋ยวผมจะเสริมนะครับขออนุญาตพูดให้กับมือใหม่เนาะที่โทรมาสอบถามก็ดีว่า <coughs> เรื่องสายพันธุ์ม้าแล้วก็เรื่องของราคาม้านะครับณปัจจุบันนี้เป็นยังไงครับ ก็คือ แม่ วาสนานี่ นะครับ พ่อของเขานะ เป็นเจ้าสกาย นะครับเป็นเจ้าสกาย ของคอก ปออาชาทองนะครับ ปออาชาทองนี่ครับท้อง5 เดือนโอนโยนอยู่พี่น้อง สกายนี่เป็นลูกของ เจ้าอะไรผมไม่แน่ใจแต่เป็นแชมป์โลกด้านม้าเพ้น นะม้าเพ้นของเมืองอุดรของเมืองนอก แล้วฝรั่งในเมืองอุดรเนี่ย ไปซื้อเขามาครับไปซื้อเขามาแล้วก็ มาผสมกับแม่พม่ามั้งของเป็นแม่ของสกายเนาะคันผมจำบ่ผิดคันจำผิดจังไดก็ ตอบคอมเมนต์ให้ผมให้เด้อครับ เผื่อมันข้อมูลผิดพลาดเนาะเผื่อมันอาจจะหลงจะลืม แต่ว่าก็จะประมาณนี้แหละแล้วก็ออกมาเป็นสกาย ก็คือ แล้ว แม่วาสนาที่เห็นอยู่นี่ก็คือ เป็นลูกของสกายนะครับรับรองละด่างแน่นอน เป็นสายเลือดแชมป์โลกเนาะเขาว่าสายเลือดแชมป์โลกปูเป็นแชมป์โลกมานะครับ ก็คิดว่าเป็นม้าอีกตัวหนึ่งที่ มี สายเลือดที่ดีนะครับ สายเลือดที่ดีแล้วก็ไปผสม นะครับกับ เจ้า นี่นะครับเดี๋ยวเอาเบิ่งก่อน ด่างนะครับเป็นควอเตอร์เนาะนี่ ลักษณะดีมาก ลักษณะดีมาก หน้าอกใหญ่ แล้วไปผสมกับเจ้า ลมหนาว นะครับ ที่นี่สายเลือดของ เจ้าลมหนาวนี่ก็คือในลูกในท้องของแม่ วาสนานี่ก็คือ แม่ของลมหนาวนี่ เป็นลูกของ วันเฉลิม วันเฉลิมทางนู่นละเมืองกาญเมืองอะไรนู่นละ นะ ไปผสมกับ เจ้าเทอรอน คอก SK ฟาร์มสกลนครนะครับเพราะเทอรอนนี่เป็นเลือดร้อยนะครับ เป็นเพ้นเลือดร้อย ออกมาเป็นลมหนาว ก็คือเป็นสายเลือดที่ดีขึ้นกันนะครับ เป็นสายเลือดที่ ดีก็คือปู่ก็คือเลือดร้อยเนาะลมหนาวนี่ เอ้ยไม่ใช่ดิพ่อเป็นเลือดร้อยลมหนาวพ่อเป็นเลือดร้อย ก็เลยมาผสมกับเจ้าวาสนานี่ นะครับ วาสนานี่ ก็ สำหรับนะครับท่านที่สนใจนะครับ อยากจะแบ่งปันก็ โทรมาสอบถามนะครับ โทรมาสอบถามหรือ แอดเข้าไลน์ นะครับแอดเข้าไลน์ แล้วก็ ทุกเรื่องนะครับ สามารถพิมพ์ข้อความนี้ นะครับ เข้ามาติดต่อได้นะครับพิมพ์ข้อความด้านล่างเข้ามาติดต่อ หรือจะโทรมาที่เบอร์ 0849519401 นะครับจ่าหนก ยินดีรับทุกเสียงทุกสายและคำปรึกษานะครับ ก็มันท้องประมาณ 5 เดือนนะครับ 5 เดือนแล้ว ไปลุ้นเอานะครับว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับ แต่คิดว่าลูกสายเลือดนี่แน่นอนนะครับชัดเจนนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับ อีกคำถามหนึ่งนะครับ ที่เป็นคำถามอาจจะ เขาเรียกว่า เป็นคำถามเดิมๆนะสำหรับ หลายๆคนที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็ อาจจะ หัดเลี้ยงใหม่แล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจเนาะเรื่องการเลี้ยงม้านี่นะครับ ก็คือ คำถามที่หนึ่งก็คือราคาม้านะครับ ราคาม้านี่ มันขึ้นอยู่กับอะไรเนาะมันขึ้นอยู่กับอะไร นะครับ คำถามที่สองก็คือ สายพันธุ์ของม้าที่เราจะเลือกซื้อเนาะเนี่ยมีสองคำถาม คำถามที่หนึ่งก็คือสายพันธุ์ไม่ใช่ดิราคาม้าเนาะพี่น้องเนาะราคาม้านี่ ซุมื้อนี่นะครับ ราคาม้า มันขึ้นอยู่กับ หนึ่งนะครับ หนึ่ง คนที่จะเลี้ยงม้าได้นี่ แน่นอนว่าบางคนอาจจะเป็นมาหวังผลประโยชน์นะครับ กับการเลี้ยงม้า แต่คือพูดง่ายๆ คือพวกพ่อค้าเนาะ พ่อค้า ไปซื้อมาแบบไปปั่นราคาอะไรอย่าง ทีนี้ก็ไปซื้อนำ ผมไม่พูดถึงแล้วกันเนาะ ไปซื้อราคาถูกๆ แต่ก็ขายแพงจั่งซี้ อาจจะซื้อมาแล้วไปไวจั่งซี้ อันนี้ก็คือเฮาบ่ว่ากันเนาะครับ บางคนพ่อค้าก็ดีก็มีนะครับ บอกสเปคทุกอย่างเต็มเปี้ยนะครับ แล้วก็ผมเห็นในเฟซเนาะ ในเฟซ อันนี้ก็คุยกันนะครับ คุยกันอาจจะเป็นข้อมูลดีๆ นะครับ ในเฟซที่มีปัญหากันบ่อยที่สุดก็คือเรื่องความสูงนะครับ เรื่องความสูง เรื่องอาการบาดเจ็บของม้าเนี่ยนะครับ มักตั๋วกัน พ่อค้านี่แหละตัวดีมักตั๋วกัน ผมก็เลยหลายๆ คลิปนะครับ ที่ผมได้ถ่ายลงไปนี่ ผมจะแนะนำว่าถ้าไม่เชื่อใจกันจริงๆ อย่างมีหลายท่านนะครับ ที่เชื่อใจผมเนี่ย ให้ผมหาให้จั่งซี้ ผมก็จะบอกเลยครับ เป๊ะๆ ราคานี่ ประมาณนี้ ตัวนี้มักบ่ครับ มัก โอนเงินมา ผมไปเบิ่งให้ ผมขี่รถขับรถไปเบิ่งให้แล้วนี่ มันอาจจะไม่เป็นเหมือนในภาพ หรือผมไปคิดเบิ่งแล้วว่ามันตั๋วนี่ ผมก็ไม่ให้เอานะครับ ผมไม่ให้เอาเด็ดขาด คือมันไม่สมกับเงิน ผมก็จะบอกว่ามันเป็นอย่างนี้ครับ มันเป็นอย่างนี้ ผมว่าชะลอก่อนไหม หรือถ้าในราคานี้มันก็น่าซื้อ อย่างประมาณนี้ ผมสิบอกแบบว่า ก็คือคนคันสมมุติมันไปอยู่กับ คือคนซื้อม้านี่นะครับ ซื้อม้านี่ มันบ่มักอีหลีมันบ่ซื้อ ไม่ชอบจริงๆ ไม่ซื้อนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นความมีอะไรผูกพันกันมานะครับ ถึงที่จะเลี้ยงได้เด้ ม้านี่ มันบ่แม่นคืองัวคือควายเด้ครับ วัวควายนี่ซื้อมาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงขายไป รู้อยู่ตลาดสุดท้ายก็คือเป็นเนื้อนะครับ ม้าก็เหมือนกัน มันก็มีอาจเป็นบางกลุ่ม แต่เราก็ไม่อยากให้เขาไปจบเช่นนั้น ถูกป่ะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนราคาม้านี่ บางคนบอกว่า อันนี้คิดตามนะครับ 20,000 มีไหม อยากจะได้ ขี่ได้เลย เอาสูงๆ เมตร 35 กับราคา 20,000 กว่าจั่งซี้ ผมไม่เคยบอกนะครับว่าไม่มี มันอาจจะมีนะครับ มี 20,000 กว่า แต่คุณภาพของม้านั่น มันสิอยู่จั่งใด อาจจะเป็นม้าเจ็บ ม้าป่วย ม้าผอม ม้า ประมาณนี้นะครับ คุณจะเอาราคาถูกแล้วเอาดีเลยมันไม่ใช่นะครับ หรือใครกล้าเถียงผมพิมพ์เข้ามาเลยครับ ว่า 20,000 มีเลย 160 140 เป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ 20,000 กว่านะมี ม้าไทยก็เม็ด 30 ประมาณนี้ ส่วนสเปคขี่ได้ดีไม่ดีอันนี้ก็ว่ากันไปเนาะ อาจจะประมาณนี้เนาะ เรื่องราคาม้านะครับ มันก็บ่ได้มีหยังหรอกครับ เรื่องราคาม้านี่มันขึ้นอยู่กับ 1 สายเลือดนะครับ 2 การเลี้ยงดูของเจ้าของเดิมนะครับ 3 ความพึงพอใจกันนี่แหละ คันเว้าถืกคอกันให้ฟรี ให้ครึ่งราคาก็มีนะครับ ประมาณนี้ ฉะนั้นแล้วลองเอา 20,000 หารกันดูครับ ม้านี่อยู่ในท้อง 1 ปีเนาะ คลอดมานี่ บ่แม่นผสมนี่อยู่ในท้อง 1 ปี กว่าจะฝึกขี่ได้นี่ 3 ปี รวมกันจริงๆ อะ 4 ปีนะครับ 4 ปี คันเอาเงิน คันสมมุติว่าม้าตัวหนึ่งเขาบอกขายในราคา 60,000 นะ 60,000 แบบไซส์กลางๆ นะครับ 60,000 70,000 คุณก็เอาราคา 60,000 น่ะ ไปหารกับจำนวนวันของแต่ละปี 375 วัน คูณ 3 ปี มึงดู 4 ปี มึงดู คูณ 4 มันจะเป็นกี่วัน แล้วหารด้วยจำนวนเงิน 60,000 ออกมา มันตกบ่จักร้อยครับ บ่จักพันดอก ต่อเดือนนะครับ ฉะนั้นแล้วอย่าไปหวังกับสิ่งที่ราคาถูกแต่อยากได้ดีนะครับ อันนี้ขอฝากเตือนเนาะ ฝากเตือน ทีนี้เรื่องที่สองนะครับ เรื่องสายพันธุ์ของม้านะครับ หลายคนนะครับ ซึ่งสายพันธุ์ม้านี่ในประเทศไทย ณ ปัจจุบันนี่มันก็จะมีหลักๆ ก็คืออยู่ประมาณหลักๆ เลยก็คือที่เห็นกันก็คือสองสายพันธุ์นะครับ ที่แบบผสมกันนะครับ ก็คือควอเตอร์เนาะ มักคุยกันคือควอเตอร์ อาราเบียนนะครับ ส่วนแอนดาลูเซีย ส่วนหูบิด ส่วนอิหยังนี่ มันก็มีประปราย แต่ค่าผสมเขาก็อาจจะสูงนะครับ สูง ทีนี้ มันก็อยู่ที่ความชอบอีกแหละครับ เรื่องสายพันธุ์ม้าเนี่ย อย่างผมนี่ ปีนี้ผมอาจจะชอบควอเตอร์ ผมมักควอเตอร์ เพราะว่าควอเตอร์มันหนา ลักษณะบอดี้มันใหญ่ มันหนานะครับ มันใหญ่ มันหนา ผมอาจจะเอาไปผสมควอเตอร์ หรือเลือกซื้อม้าควอเตอร์นะครับ มันตันๆ บางคนก็บอกว่าปีหน้าผมอาจจะเปลี่ยนสายควอเตอร์นะครับ เป็นอาราเบียนนะครับ อาราเบียนมันก็สิบางๆ เนาะ บางเรียว เบี้ยว เนี่ยเห็นไหมครับ มันอยู่ที่ความชอบนะครับ ความชอบอย่างผมนี่ ชอบหนาๆผมก็จะเล่นสายของควอเตอร์นะครับ ผมก็ไม่ได้แอนตี้เรื่อง สายอื่นนะครับ สายอื่นก็ดีเบิดครับ แต่ว่ามันอยู่ที่ความชอบ นะครับ ความชอบ ไม่ใช่ว่า เขาจะพา อาราเบียนเบิดเฮาก็อาราเบียนเบิดตามเขาอันนี้ ต้องถามใจตัวเองนะครับ ในการเลี้ยงม้านี่ว่าหนึ่งเฮาสิเลี้ยงมักลักษณะใดนะครับ ลักษณะยังไง สองก็คือเลี้ยงเพื่ออะไรเพื่อขี่อาจจะเป็นตัวผู้อย่างเดียว ตัวผู้ตอนหรือตัวเมียอย่างนี้อาจจะ สมมุติว่าอยากจะเลี้ยงไปแล้วเบื่อ อยากจะมีลูกก็ผสมซื้อตัวเมียอะไรประมาณนี้เนาะฝากไว้ครับ ให้เป็นข้อคิดนะครับในการ เลี้ยงม้า นะครับในการเลี้ยงม้า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมือใหม่ นะครับหรือมือเก่านะครับที่เข้ามาอาจจะเป็นความรู้ที่ไม่ ชัดเจนเท่าไหร่ก็ <coughs> ตามภาษานะครับตามภาษา วันนี้ก็ไม่ค่อยสบายนะครับอากาศเปลี่ยนครับก็ ฝากนะครับฝาก เพจนะครับฝาก ช่องนะครับเล็กๆน้อยๆก็ฝากกดติดตามนะครับ เป็นกำลังแรงใจนะครับ ก็มีเรื่องฝากแล้วก็ถ่ายให้ชมแล้วนะครับสำหรับ วาสนา ครับ ส่วนนั้นก็คือเขาขอ ส่วนราคานะครับของวาสนาก็ สนใจก็โทรมานะครับ โทรมาสอบถามนะครับ ก็แบ่งปันได้ก็แบ่ง นะครับ แบ่งปันไม่ได้ก็ขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะครับ คิดว่าลูกเขาตกออกมานี่ คงจะขาวแบบด่างสวยนะครับ แต่ว่าจะอยู่ที่ตัวผู้ตัวเมียนะครับ ก็คงราคาลูกกับราคาแม่ก็ คงไม่หนีกันนะครับ คิดว่า ซื้อ อาจจะไปประมาณเดือน 5 เดือน6 เดือน ประมาณมีนาเมษาพฤษภาพฤษภามิถุนานะครับ ก็จะคลอด อีก6 เดือนเนาะ6 เดือน6 เดือนแม่นเดี๋ยวไล่กัน กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาประมาณกรกฎานะครับคลอด วาสนาก็ ถ้ายังอยู่ก็จะถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะครับเนาะ สำหรับเพจนี้ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ